สวัสดีครับท่านสมาชิกแฟนเพจที่เคารพทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมตาล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอกับทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้เราจะอยู่กันในยุโรปทั้ง3คู่เลยนะครับในยูฟ่าเนชั่นส์ลีกนะครับโดยคู่แรกไปที่ลีก B กลุ่ม3มันก่อนในเวลา 1:45 นะครับเราจะไปดูรัสเซียครับทีมจ่าฝูงของกลุ่มนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางฮังการีทีมรองจ่าฝูงเป็นเกมใหญ่ของกลุ่มนี้เลยนะฮะโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นรัสเซียเอาชนะ3-2ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับรัสเซียเนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับล่าสุดเสมอทางตุรกีมา1-1ส่วนทางฮังการีเนี่ยชนะ3แพ้2ครับล่าสุดยอดเยี่ยมนะครับบุกไปเอาชนะเซอร์เบียได้ถึงบ้าน1-0ไปดูที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะฮะรัสเซียในข้างหลังจะมีทางอันเดรเชฟโยนอฟครับตรงกลางจะมีทางเดนิสเชริเชฟโดยหน้าเป้าจะเป็นตัวเก่งอย่างทางอาเตมซูบานะครับส่วนทางฮังการีเนี่ยข้างหลังจะมีทางอดัมแลงครับตรงกลางจะมีทางอดัมซาลายโดยหน้าเป้าจะเป็นทางนอร์เบิร์ตโคนิเวสนะครับคือต้องบอกว่ารัสเซียเนี่ย3เกมแรกในรายการนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแล้วก็คุณภาพผู้เล่นเนี่ยต้องบอกว่า ดูภาพรวมแล้วเหนือกว่าทีมเยือนพอสมควรนะครับส่วนทางฮังการีเนี่ยอยู่ในช่วงผลงานดีแต่ว่าวันนี้ต้องขาดตัวหลักไปเยอะเนื่องจากต้องกลับต้นสังกัดนะฮะแล้วก็ถ้ามองไปที่ head to head เนี่ยต้องบอกว่ารัสเซียดีกว่ามากนะฮะเพราะฉะนั้นดูแล้วรัสเซียเล่นในบ้านด้วยคุณภาพดีกว่าไม่น่าพลาดครับผมมองว่ารัสเซียชนะแน่ครับจะเปิดบ้านชนะฮังการีได้2-1ครับคู่ที่2เรามาที่ลีก A กลุ่ม3ครับในเวลา 1:45 เหมือนกันเราจะไปดูโปรตุเกสทีมจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอกับทางสวีเดนทีมอันดับ4นะฮะโดยเจอกันมาเกมล่าสุดเป็นโปรตุเกสเอาชนะ2-0ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับโปรตุเกสในชนะ3เสมอ2ครับล่าสุดเสมอทางฝรั่งเศสมา0-0ส่วนทางสวีเดนเนี่ยชนะ3แพ้2ครับล่าสุดแพ้โครเอเชียมา2-1ไปดูที่ตัวผู้เล่นกันนะฮะวันนี้โปรตุเกสข้างหลังจะมีทางรูเบนดิอาสครับตรงกลางใช้เป็นจูเอามูตินโญ่โดยข้างหน้าเป้าจะเป็นทางดิโอโกโชต้านะครับส่วนทางสวีเดนเนี่ยข้างหลังจะมีทางวิกตอร์ลินเดเลฟครับตรงกลางใช้เป็นทางเอมิลฟอสเบิร์กโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมาคุสเบิร์กครับคุณต้องบอกว่าโปรตุเกสไม่มีโรนัลโดนะฮะวันนี้ติดโควิดเรียบร้อยนะฮะแต่ว่าน่าจะมีตัวทดแทนได้ดีนะครับ ส่วนทางสวีเดนเนี่ยแพ้3เกมรวดในรายการนี้นะฮะฟอร์มดูไม่ได้เลยโดยเฉพาะเกมรับเนี่ย แล้วก็ถ้ามองไปที่โปรตุเกสวันนี้เล่นในบ้านด้วยต้องการ3แต้มเต็มๆเพื่อจะการันตีจ่าฝูงให้เหนือกว่าฝรั่งเศสเอาไว้เพราะนั้นผมดูว่าโปรตุเกสแม้จะไม่มีโรนัลโดครับแต่ว่าน่าจะผ่านได้ครับผมมองว่าโปรตุเกสดีพอจะเปิดบ้านเอาชนะสวีเดน2-0ครับคู่สุดท้ายเรามาที่ลีก A กลุ่ม2กันเวลา 1:45 เช่นกันไปดูบิ๊กแมตช์เลยนะครับไปที่เวมบลีย์กันครับไปดูอังกฤษครับทีมจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับทางเดนมาร์กทีมอันดับ3โดยคนที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกัน0-0ที่บ้านเดนมาร์กนะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับอังกฤษเนี่ยชนะ4เสมอ1ล่าสุดเอาชนะเบลเยียมได้แบบยอดเยี่ยมนะฮะ2-1ส่วนทางเดนมาร์กเนี่ยชนะ2เสมอ2แพ้1ครับล่าสุดเอาชนะไอซ์แลนด์มา3-0 ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่ครับว่าน่าจะลงสนามกันนะครับ วันนี้อังกฤษข้างหลังจะมีทางแฮร์รี่แม็กควายครับ ตรงกลางจะเป็นทางเจดอนซันโชโดยหน้าเป้าจะเป็นทางแฮร์รี่เคนยิงกับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ส่วนทางเดนมาร์กเนี่ยข้างหลังจะมีทางซิมงเคียครับ ตรงกลางใช้คริสเตียนอีลิกเซนโดยหน้าเป้าจะเป็นทางแคสเปอร์ดอลเบิร์กครับคือต้องบอกว่าอังกฤษ 3 นัดในรายการนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ และผลงานกำลังร้อนแรงแถมเกมรุกเนี่ยยิงประตูกระจายเลยนะฮะแล้วนี้ได้เล่นในบ้านด้วยต้องมาเจอกับเดนมาร์กที่เพิ่งจะชนะเกมแรกในรายการนี้จากเกมล่าสุดเนี่ยแหละนะฮะแล้วทั้งบอกตรงว่าถ้าเทียบขุมกำลังกันปอนด์ต่อปอนด์แล้วต้องบอกว่าเดนมาร์กชั่วโมงนี้เป็นรองอังกฤษครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าอังกฤษแหมเพิ่งชนะเบลเยียมมามั่นใจครับเล่นในบ้านอีกนัดหนึ่งน่าจะผ่านได้ครับด้วยการเชือดเอาชนะเดนมาร์ก3-1ครับสรุปตาล่าเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับรัสเซียครับจะเปิดบ้านเอาชนะฮังการี2-1ครับคู่ที่2โปรตุเกสครับจะเล่นในบ้านเอาชนะสวีเดนได้2-0และคู่สุดท้ายครับอังกฤษจะเอาชนะเดนมาร์กได้ไม่ยาก3-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะอัปเดตร่วมสนุกอะไรกันในการแอดไลน์มาที่ไลน์ rich-rich นะครับรับรองว่ามีอะไรขึ้นได้อัปเดตสนุกกันทุกวันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ